กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตรในระดับพื้นที่ ได้แก่ หมู่บ้านและตำบล โดยส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่สามารถวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาส สามารถวางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด มีตลาดรองรับที่ชัดเจน เพื่อจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่จำเป็น การทำเกษตรที่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิตของตนเอง โดยใช้กลไกการบริหารงานระหว่างระดับพื้นที่ ได้แก่ คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ จังหวัด และส่วนกลางขับเคลื่อนการดำเนินงาน ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้เพื่อสร้างกลไกการมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับพื้นที่ในการขับเคลื่อนและพัฒนาภาคการเกษตร ให้บรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของยุทธศาสตร์ชาติต่อไป การขับเคลื่อนโครงการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงในระดับอำเภอ อำเภอเก้าเลี้ยว จากการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ระดับอำเภอ อำเภอเก้าเลี้ยวได้คัดเลือกบ้านหนองเต่าใต้ หมู่ที่สอง ตำบลหนองเต่า เป็นหมู่บ้านนำร่องในการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง บ้านหนองเต่าใต้ มีพื้นที่ทั้งหมด หกพันสองร้อยสี่สิบสอง ไร่ จำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด สามร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน เป็นครัวเรือนเกษตรกร สองร้อยสอง ครัวเรือน การใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรทั้งหมด ห้าพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ไร่ โดยแบ่งเป็นที่นา ห้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ไร่ เป็นไม้ผลไม้ยืนต้นทั้งหมด สาม ไร่ พืชไร่พืชผักและไม้ดอก รวมทั้งหมด หนึ่ง ไร่ ทั้งนี้ที่ประชุมเห็นควรคัดเลือกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองเต่าใต้ เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ที่มาของกลุ่ม เริ่มจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรได้มีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมผลิตน้ำพริกหลังฤดูทำนา เพื่อหารายได้เสริมจากการทำนา โดยมีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด คน ซึ่งปัญหาที่เหมือนๆกันคือ ราคาข้าวตกต่ำ ทำให้มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในครัวเรือน ทางสมาชิกจึงรวมตัวกันผลิตน้ำพริกแบบต่างๆ อาทิ น้ำพริกตาแดง น้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาย่าง และน้ำพริกหมูผัด ขายในตลาดนัดแถวหมู่บ้าน เพื่อเป็นการหารายได้เสริม เมื่อเวลาผ่านไป ทางกลุ่มมีความเข้มแข็ง จึงได้ดำเนินการขอจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรขึ้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้ชื่อกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองเต่าใต้ และได้จดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในชื่อกลุ่มน้ำพริกสุพรลักษณ์ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อที่จะสามารถหาแหล่งเงินทุนในการขยายตลาดให้มีความกว้างขวางขึ้นได้ และยังสามารถขยายตลาดการขายไปในสถานที่ต่างๆได้ง่ายขึ้นด้วย บ้านหนองเต่าใต้ได้เสนอโครงการเพื่อบรรจุในแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านจำนวน หก โครงการได้แก่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการผลิตพืชปลอดภัย สอง โครงการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรแปรรูป สาม โครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มส่งเสริมอาชีพ สี่ โครงการผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ ห้า โครงการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยพืชสด และ หก โครงการผลิตสารชีวภัณฑ์ จะเห็นว่าโครงการที่ทางกลุ่มได้เสนอนั้น เป็นโครงการทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ครอบคลุมทุกกระบวนการ จะทำให้หมู่บ้านสามารถผลิตสินค้าได้อย่างมีคุณภาพ เกษตรกรเองมีองค์ความรู้ด้านบริหารจัดการ ด้านการแปรรูป และด้านการตลาด นอกจากนี้ได้จัดทำแผนธุรกิจรายสินค้า โครงการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรแปรรูป เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน และการต่อยอดขยายการตลาด การพัฒนาคุณภาพและผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดต่อไป